สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูวิธีการ test เบื้องต้นนะคะว่า ตัวเซ็นเซอร์เสียหรือว่าไอตัวเฟืองมันทำงานผิดปกตินะคะ ถ้าสมมติเรามาดูกันแล้วว่าตัวเฟืองมันผิดเราจะเช็คนะคะว่าตัวเฟืองมันทำงานผิดปกติหรือเปล่าเรามาดูวิธีการนะคะ
จะมีปุ่มนะ
เรามือกดตรงนี้นะคะ
เห็นไหม
เรามือกดตรงนี้ไว้ แล้วก็อีกมืออีกด้านหนึ่งนะคะ เรามากดปุ่มสีแดงตรงนี้นะ
สีแดง
test แก้วแบบนี้นะคะแล้วเราก็มาดูนะคะว่าไอตัวเฟืองนั้นมันหมุนไปที่ทางเดียวกันไหมหมุนซ้ายไอหมุนขวา แล้วก็มาหมุนซ้าย หมุนไปหมุนกลับในที่ทางเดียวกันไหมถ้ามันหมุนไปในที่ทางเดียวกันโอเค แต่ถ้ามันหมุนไปคนละทิศทาง สมมุติว่าอีตัวหนึ่งหมุนไปทางขวา อีตัวหนึ่งหมุนไปทางซ้าย คือมันไม่ไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยแปลว่าตัวเฟืองตัวนี้มีปัญหานะคะ วิธีการแก้ไขก็คือว่าเราจะถอดนะคะ
ดูครับ ถอดก็คือถอดตัวนี้ออกมา
เราจะถอดตัวนี้ออกมา หมุนน็อตตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหมคะ
แต่ว่าต้องหมุนอีก
เอาหมุนน็อตตัวนี้แล้วก็หมุนน็อตพวกนี้นะคะ
ก็จะเห็น
มันก็จะเห็นเฟือง
เฟืองอยู่ข้างใน
ที่มันเป็นแถวกันอยู่เลยเนี่ย เพราะว่าบางอันเนี่ยกรณีที่แบบว่ามันมีแก้วติดนะ บางทีแก้วติดบ่อยๆในเฟืองตัวนี้มันก็จะทำงานผิดปกติ คือแบบ
มันข้ามช็อต
มี มันข้ามช็อตตัวเองไป คือตัวเองต้องหมุน
เฟืองจะมีทั้งหมด6เฟือง
มีทั้งหมด 6 เฟือง
6 เฟือง ถอดออกมาแล้วมันต้องเรียงเหมือนกันหมดทั้ง6 เฟือง
มันต้องเรียง
เป็นรูปเดียวกันหมดทั้งหมด
มันต้องไปทางเดียวกันหมุน
มันจะมีตัวหนึ่งไม่เหมือนชาวบ้านเขาตัวที่มัน
มันจะมีตัวที่มันมีปัญหาคือแบบว่าที่มันทำให้แก้วติดก็คือมันเขาหมุนไปทางซ้ายมันหมุนไปทางขวาประมาณนี้ใช่ไหม
มันข้าม มัน ใช่มันจะมีตัวหนึ่งที่เสีย
คือมันจะมีตัวหนึ่งที่เสีย เสร็จแล้วเราก็เอาไอ้ตัวนั้นน่ะถอดน็อตพวกนี้ออกมา ถอดน็อตออกมาใช่ไหมถอดน็อตออกมาเสร็จปุ๊บ
ถอด แล้วต้องวางอย่างนี้นะ เพราะว่า
เอามาไม่งั้นเดี๋ยวมันเอียงอ๋อเวลาถอดต้องอยู่ในหน้าอยู่ในสภาพนี้
ถ้ายกออกมาเดี๋ยวเฟืองมันร่วงลงมาทั้งหกอันเลยเฟืองมันจะร่วงลงมาทั้งหก ต้องเอาวางอย่างนี้
พอถอดเสร็จปุ๊บถอดทัน2 นาทีไหมถอดนะคะ ถอดเสร็จปุ๊บนะคะ มันจะมีน็อตอยู่ทั้งหมด3ตัวนะคะ ที่จะต้องถอดนะคะ ต้องใจเย็นนิดนึงถอดค่อยๆถอดออกมานะคะ
เราต้องดูขนาด
เราหมุนน็อต มันส่งได้3 นาที ทีนี้เราหมุนน็อตมา3ตัว1 2 3นะคะ3ตัวเสร็จปุ๊บ อีนี้อีกตัวหนึ่งหรือนี่อีกตัวหนึ่งเนี่ย หมุนน็อตนี่อีกตัวหนึ่ง เป็นน็อต3ตัวเสร็จปุ๊บ แต่ตอนนี้นะคะเราสามารถทำเองได้นะคะ คือมันก็ไม่ยากหรอกนะคะ ถ้าเราทำได้เนี่ย เพราะว่ามันแค่เอามาเรียงใช่ไหมคะ
ใช่
มันเอามาเรียงในทางเดียวกันน็อตตัวนี้อีก1ตัว มีทั้งหมด3 4 5 มีทั้งหมดน็อต5ตัวนะคะ ตอนเราหมุนนี่ต้องให้ไอตัวเซนเซอร์เนี้ยตั้งอยู่แบบนี้นะ อย่าเอียงไปเอียงมา เพราะว่ามันจะทำให้เฟืองตัวนี้นะคะ มันจะไหลหรือว่า เขาเรียกว่ามันไม่อยู่ในช่องของมันนะคะ
เดี๋ยวเรียงไม่ถูกเดี๋ยวมันใส่เรียงไม่ถูก
แล้วมันจะเรียงผิดไปนะคะ เดี๋ยวนะคะ ใกล้ละ เราค่อยๆยกขึ้นมา
ตัวนี้ตัวนึง
เดี๋ยวเวลาหมด